สวัสดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะ จิตวิญญาณแห่งแสงสว่างจากสำรับคีทาเด็กนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์แชร์ติดตามมากๆเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงถึงคุณนะคะ อยากจะ guideline อะไรนะคะเนาะสำหรับคุณค่ะ สัญญาณแรกได้รูปภาพนี้นะคะ ท่านพ่อพระพิฆเนศโอ้ปางที่สง่างามมากๆเลยนะ อุดมสมบูรณ์นะคะ และด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณนะคะ มีบริวาร มีดอกไม้นะคะ แล้วก็มีอาวุธครบมือนะคะ นั่งอยู่บัลลังก์ที่สวยงามนะคะ สัญญาณที่สองค่ะ เป็นรูปภาพนี้นะ สัญญาณที่สามค่ะ โอ้ เป็นรูปภาพพระนารายณ์และแม่ลักษมีแน่นอนเลยนะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นท่านบัลลังก์นาคนะคะ ที่นั่งอยู่ในเกษียรสมุทรนั่นเองค่ะนะ ท่านพ่ออนันตนาคราชนะคะ สามสัญญาณนี้อยากจะบอกอะไรถึงคุณนะคะ สัญญาณแรกจากรูปภาพท่านพ่อพระพิฆเนศค่ะ การเสียสละนะคะ การกระทำใดๆที่ไม่ได้กระทำเป็นการบูชาแด่พระเจ้า ถือเป็นที่มาของการพันธนาการต่อโลกทางวัตถุนี้ เพราะฉะนั้นจงปฏิบัติหน้าที่ที่เจ้ากำหนดไว้เป็นการเสียสละโดยไม่ยึดติดกับผล สัญญาณที่สองค่ะ ที่สุดของโยคะ ในบรรดาโยกิทั้งหลายผู้ที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและมอบทั้งหมดให้กับข้าเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับข้าอย่างใกล้ชิดที่สุดและเป็นผู้ที่ดีที่สุด สัญญาณที่สามค่ะ ท่านพ่อนารายณ์และพระแม่ลักษมีนะคะ อยู่กับบัลลังก์นาคท่านพ่ออนันตะค่ะ กำลังใจนะคะ อย่าให้ผู้มีปัญญามารบกวนจิตใจของคนโง่เขลาที่ยึดติดกับงานเพื่อผล พวกเขาไม่ควรท้อแท้จากการทำงาน แต่ควรได้รับการสนับสนุนให้ทำงานด้วยจิตวิญญาณแห่งการอุทิศตนนะคะและนี่ก็คือสายสัญญาณจากจิตวิญญาณแสงสว่างของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงถึงคุณนะคะ เป็นไกด์ไลน์ เป็นข้อคิด เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ ให้กับทุกๆคนในคลิปนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ จากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางค่ะ